L Plus ค่ะ รถ สิบแปด สิบแปด ลูกค้าคันนี้ สองพันสองร้อยสี่ รถเกียร์ธรรมดานะคะ คันนี้มีล้อแม็กมีแม็กและเนื้อกระจกไฟฟ้าบันไดข้างค่ะ
มาเลยค่ะคันนี้แจ้งเพิ่มเติมว่าแบตเสื่อมด้วยนะคะ
คันนี้ ค่ะ
มาเลยค่ะแบตเสื่อมนะ Ford Ranger เป็นค่ะ Predator เอ็กซ์ แอล Plus ค่ะ สิบแปดจุดสิบแปด สองพันสองร้อยสี่สิบ manual มีเพียงเช็คต้นร้อยเจ็ดบาทลูกค้าบริการระบบเกรด ซี สอง อยู่นะ ราคาคันนี้ หนึ่งแสนเก้าหมื่นบาท
รับไหมคะ
หนึ่งท่านให้ราคามาแล้วที่ร้านซื้อต่อไปจะได้ค่ะเก้าสองราคาเปลี่ยนสี่พันราคาเปลี่ยนได้มากกว่าเจ็ดค่ะหกพันราคาเปลี่ยนค่ะแปดพันราคาเปลี่ยนค่ะสองแสนค่ะสองพันราคาเปลี่ยนสี่พันราคาเปลี่ยนได้มากกว่าเจ็ดค่ะสี่พันหกพันแปดพันราคาเปลี่ยนหนึ่งหมื่นค่ะหนึ่งสองค่ะสองหนึ่งสองสี่พันราคาเปลี่ยนซื้อต่อยกใหม่ค่ะหกพันแปดพันทางออนไลน์ได้มากกว่าเจ็ดค่ะสองศูนย์สองสองค่ะสองสองสี่พันราคาเปลี่ยนค่ะสองสองสี่ราคาออนไลน์หกพันราคาเปลี่ยนได้มากกว่า
อะไร อะไร
bid เลยหกพันราคาเปลี่ยนแล้วนะสองสองหกสองแสนสองหมื่นแปดพันสามศูนย์ราคาเปลี่ยนค่ะสองแสนสองหมื่นสองพันสี่พันราคาเปลี่ยนได้มากกว่า
อะไร
bid ค่ะสองสามสี่ราคาตอนนี้สองแสนสามหมื่นสี่พันนับหนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันหกพันราคาเปลี่ยนค่ะสองสามหกราคาออนไลน์แปดพันราคาเปลี่ยนค่ะสี่ศูนย์ค่ะสองแสนสี่หมื่นสองพันในร้านราคาเปลี่ยนค่ะสองสี่สองหน้าลายสองแสนสี่หมื่นสองพันนับหนึ่งสองแสนสี่หมื่นสองพันนับสองสองแสนสี่หมื่นสองพันบาทราคานี้หกพันแปดพันราคาเปลี่ยนทางออนไลน์ซื้อของยกใหม่ค่ะสองแสนสี่หมื่นห้าศูนย์ขอบคุณมากค่ะในร้านค่ะสองห้าสองแสนห้าหมื่นบาทนับหนึ่งสองแสนห้าหมื่นสองพันออนไลน์สองห้าสองแสนห้าหมื่นสองพันนับหนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันนับสองสองแสนห้าหมื่นสองพันออนไลน์สามศูนย์ห้าหนึ่งเจ็ดสองแสนห้าหมื่นสองพันสี่พันในร้านราคาเปลี่ยนค่ะสองแสนห้าหมื่นสี่พันนับหนึ่งสองแสนห้าหมื่นสี่พันหกพันออนไลน์สองแสนห้าหมื่นหกพันนับหนึ่งสองแสนห้าหมื่นหกพันนับสองแปดพันซึ่งราคาเปลี่ยนค่ะสองแสนห้าหมื่นแปดพันนับหนึ่งสองแสนห้าหมื่นหกศูนย์ออนไลน์สองแสนหกหมื่นบาทนับหนึ่งสองแสนหกหมื่นบาทนับสองสองแสนหกหมื่นบาทออนไลน์สามศูนย์ห้าหนึ่งเจ็ดสองแสนหกหมื่นบาทออนไลน์นับ
นับหนึ่ง อะไร เปลี่ยนค่ะ นับหนึ่ง นับสอง เปลี่ยนค่ะ นับหนึ่ง นับหนึ่ง นับสอง เปลี่ยนค่ะ นับหนึ่ง เปลี่ยนค่ะ นับหนึ่ง นับสอง
สามขายค่ะ
ตัวขายนี้ราคา สองแสนหกหมื่น บาทลูกค้าออนไลน์ปั๊มเลยสามศูนย์ห้าหนึ่งเจ็ด สามศูนย์ห้าหนึ่งเจ็ดนะประมาณ สองแสนหกหมื่น บาทออนไลน์ได้ไปนะขอบคุณค่ะมาเลยค่ะ